ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง ปูตินเก๋าจัดรัสเซีย คืออยู่ดีๆ ปูตินแกบอกว่าจะบริจาคเงินตั้ง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ให้กับคณะกรรมการสันติภาพหรือ Board of Peace ของทรัมป์แต่ปูตินงัดแผนเหนือเมฆบอกไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล ก็เอาไอ้เงินของผมนั่นแหละที่พวกคุณอายัดไว้ในอเมริกา เอามาจ่ายซะสิ เรียกได้ว่ายกเงินอายัดเปย์ทรัมป์แลกเก้าอี้บอร์ดสันติภาพสหรัฐมึนตื้บเจอไม้นี้ของพี่ปู ยูเครนมองกาปริบๆเงินก้อนนี้ควรเป็นค่าเสียหายไม่ใช่ค่าสมาชิก วี ไอ พี
โอ้โห สุดจริงค่ะปูติน
จริงครับ คือเรื่องมันเริ่มเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยที่กรุงมอสโก ปูตินแกออกมาประกาศว่ารัสเซียพร้อมจะควักเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์จากสินทรัพย์ที่โดนสหรัฐแช่แข็งไว้ เอามาบริจาคให้คณะกรรมการสันติภาพของทรัมป์เพื่อเอาไปช่วยกาซาแล้วก็จะมีอีกก้อนหนึ่งเอาไว้ช่วยฟื้นฟูยูเครนด้วย ซึ่งบอกก่อนว่าเจ้าคณะกรรมการ Board of Peace เนี่ยเป็นโปรเจกต์ใหม่ของทรัมป์เขาครับ ตั้งขึ้นมาเพื่อจัดการความขัดแย้งทั่วโลก โดยมีกฎเหล็กว่าใครอยากเป็นสมาชิกถาวรต้องจ่ายค่าตั๋วเข้าชมรมคนละ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ทีนี้ทรัมป์แกก็ร่อนการ์ดเชิญผู้นำทั่วโลกไปเพียบ รวมถึงปูตินและประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนด้วยครับ
อ่า
ทีนี้ปูตินแกก็เลยจะเอาเงินที่ถูกอายัดมาจ่าย โดยอ้างว่ารัสเซียมีความสัมพันธ์พิเศษกับปาเลสไตน์เลยอยากช่วยกาซา ซึ่งจังหวะนี้มันพอดีกับที่ปูตินแกมีนัดคุยกับคนสนิทของทรัมป์อย่างสตีฟวิตคอฟและจาเรดครุชเนอร์ที่มอสโกพอดี งานนี้ทำเอาทำเนียบขาวต้องคิดหนักเลยครับ เพราะเงินรัสเซียที่ถูกอายัดในสหรัฐมีอยู่ประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์หรือราวๆ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท ส่วนใหญ่กว่า สามแสน ล้านดอลลาร์หรือ สิบ ล้านล้านบาทเนี่ยมันอยู่ที่ยุโรปโน่นเลยครับ ทางฝั่งรัสเซียเขาก็เลยบอกว่าการจะทำแบบนี้ได้สหรัฐต้องปลดล็อกเงินก้อนนี้ก่อน ซึ่งรัสเซียยืนยันมาตลอดว่าการอายัดเนี่ยมันผิดกฎหมาย ส่วนธนาคารกลางรัสเซียก็ฟ้องแหลกเลยครับ เรียกค่าเสียหายกันวุ่นวาย
อือหือ แล้วแบบนี้มันจะเป็นไปได้เหรอคะที่ทรัมป์เขาจะยอมแก้กฎหมายเพื่อปลดล็อกเงินรัสเซียมาให้ปูตินบริจาคอะค่ะ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายแต่ก็ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ครับ คือถ้าดูตามกฎหมายเพียวๆเลยเนี่ย สหรัฐเขามีกฎหมายที่ชื่อว่า Repo Act หรือกฎหมายฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อชาวยูเครนที่ออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กฎหมายตัวนี้มันล็อกคอไว้แน่นเลยว่าเงินรัสเซียที่ถูกยึดต้องเอาไปเข้ากองทุนช่วยยูเครนเท่านั้น จะเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้ แต่ทีนี้ความเป็นไปได้มันอยู่ที่อำนาจของทรัมป์ครับ
คือเขามีอำนาจพิเศษในการบริหารประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงและการทูต ถ้าทรัมป์มองว่าการยอมปลดล็อกเงินก้อนนี้ มันคุ้มค่ากับการดึงรัสเซียมานั่งโต๊ะเจรจา แล้วเคลมเป็นผลงานชิ้นโบแดงของตัวเอง แกอาจจะใช้ลูกเล่นทางกฎหมาย เช่นการออกคำสั่งยกโทษ โดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคง เพื่ออนุญาตให้มีการโอนเงินนี้ได้ โดยไม่ต้องไปแก้กฎหมาย Repo Act ให้วุ่นวายในสภา คือใช้ช่องว่างของอำนาจบริหารมางัดข้อกับกฎหมายนิติบัญญัติ ซึ่งทรัมป์เองก็ดูเป็นคนกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้วด้วย
อ่าเข้าใจเลยค่ะ
คือการเดินเกมแบบกำขี้ดีกว่ากำตดของปูตินเนี่ยครับ มองว่ายังไงเงินก้อนนี้ก็ถูกแช่แข็งไม่ได้คืนอยู่แล้ว สู้เอามาใช้เป็นตั๋วผ่านทางเข้าร่วมวงไกล่เกลี่ยสันติภาพกับทรัมป์จะคุ้มค่ากว่า การแปลวิกฤตเป็นโอกาสของแท้เลย ปูตินแกคำนวณมาดีแล้วครับ เงินที่ถูกอายัดอยู่ในอเมริกาเนี่ยมูลค่าประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือเกือบเกือบ แสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท มันนอนนิ่ง ๆ เป็นก้อนน้ำแข็งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว โอกาสที่จะได้คืนกลับมาเป็นเงินสดเข้าคลังมอสโกเนี่ยแทบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ
แทบไม่มีโอกาสได้คืนเลยสินะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเงินมันตายไปแล้วในทางบัญชี สู้เอาเงินก้อนนี้มาปัดฝุ่นแล้วยื่นให้ทรัมป์ดีกว่า ถ้าทรัมป์รับรัสเซียก็ได้หน้า ได้เข้าสมาคมโกโก้ แถมยังได้ตอกหน้ายุโรปด้วยว่า เห็นไหม อเมริกายังยอมคุยกับฉันเลย แต่ถ้าทรัมป์ไม่รับ ปูตินก็ไม่ได้เสียอะไรเพิ่ม เพราะเงินมันก็ถูกยึดอยู่แล้ว ดีกว่าปล่อยให้เงินเน่าคาบัญชีเฉยๆ สรุปแล้วสินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกสหรัฐอายัดไว้จริงๆ เลขจริง ๆ ที่อยู่ในสหรัฐเนี่ยนะครับ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าเป็นแสนล้าน แต่จริง ๆ แล้วมันแค่จิ๊บจอย ถ้าเทียบกับยอดรวมครับ
อื้อหือ
ต้องบอกก่อนว่าสินทรัพย์ของธนาคารกลางรัสเซียที่ถูกอายัดทั่วโลกมีประมาณ สามแสนล้านดอลลาร์ หรือ สิบ ล้านล้านบาท แต่ที่อยู่ในสหรัฐจริง ๆ มีแค่ประมาณ ห้าพัน ล้านถึง แปดพัน ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านถึง สองแสนหกหมื่น ล้านบาท ส่วนใหญ่จริง ๆ มันไปกองอยู่ที่ยุโรปครับ ส่วนเหตุผลที่อายัดแน่นอนว่าฉากหน้าคือเรื่องการลงโทษที่ไปบุกยูเครน แต่ลึกๆแล้วมันคือยุทธศาสตร์การตัดท่อน้ำเลี้ยง และการทำลายความน่าเชื่อถือทางการเงินครับ สหรัฐต้องการทำให้รัสเซียไม่มีเงินสำรองไปพยุงค่าเงินรูเบิลและต้องการบีบให้เศรษฐกิจรัสเซียพังพินาศเพื่อที่รัสเซียจะได้หมดสภาพเป็นมหาอำนาจแข่งกับสหรัฐระยะยาว มันคือสงครามเศรษฐกิจที่โหดร้ายไม่แพ้สงครามใช้ปืนเลยครับ
ในเมื่อมันส่วนใหญ่ถูกอายัดที่ยุโรป ปูตินสามารถใช้ลูกเล่นเดียวกันนี้ สั่งให้เอาเงินที่ถูกอายัดใน อี ยู มาจ่ายค่าตั๋วเข้าร่วม Board of Peace แทนได้ไหมคะ
อันนี้บอกเลยว่ายากครับ เพราะโครงสร้างอำนาจมันต่างกัน ทรัมป์มีอำนาจสั่งการแค่ในสหรัฐ แกจะไปสั่งให้เบลเยียมหรือสหภาพยุโรปปลดล็อกเงินเพื่อมาจ่ายค่าตั๋วให้แกเนี่ย ยุโรปคงมองหน้าแล้วบอกว่า คุณฝันไปหรือเปล่า เพราะยุโรปเขามีกฎหมายที่เข้มงวดมาก และเขากลัวมากว่าถ้าไปแตะต้องเงินก้อนใหญ่ขนาดนั้น มันจะทำให้นักลงทุนทั่วโลกขาดความเชื่อมั่นในค่าเงินยูโร อีกอย่างคือยุโรปตอนนี้เกลียดรัสเซียเข้ากระดูกดำยิ่งกว่าสหรัฐซะอีกครับ การจะให้ยอมปลดล็อกเงินมาให้ปูตินเอาหน้าเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยครับ ปูตินรู้จุดนี้ดีเลยเลือกเล่นเกมนี้กับทรัมป์คนเดียว เพราะรู้ว่าทรัมป์คุยง่ายกว่าพวกผู้นำยุโรปเยอะ
แล้วทำไมปูตินถึงเลือกเล่นบทผู้ให้ ทั้งที่รัสเซียกำลังทำสงคราม เขากำลังวางแผนเพื่อบีบให้สหรัฐยอมรับสถานะของรัสเซียหรือเปล่าคะ
โอ้โห นี่คือจังหวะนรกสำหรับสหรัฐเลยทีเดียว ปูตินเลือกเวลานี้เพราะ หนึ่ง ทรัมป์เพิ่งเปิดตัว Board of Peace และกำลังหิวแสง ต้องการสมาชิก ต้องการเงินทุน และต้องการความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมมาโชว์เหนือองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ปูตินเลยยื่นข้อเสนอที่ทรัมป์ปฏิเสธยากครับ
ก็คือเงินทุนและการมีส่วนร่วมสินะคะ
ถูกต้องครับสองเนี่ยคือปูตินต้องการบีบให้สหรัฐยอมรับไกลๆว่ารัสเซียยังมีตัวตนและมีบทบาทในเวทีโลก ถ้าสหรัฐรับเงินบริจาคนี้ก็เท่ากับยอมรับสถานะผู้บริจาคของรัสเซีย ซึ่งมันจะไปลบล้างภาพลักษณ์ผู้รุกรานที่สหรัฐพยายามสร้างมาตลอด สี่ ปี มันคือการบังคับให้สหรัฐกลืนน้ำลายตัวเองชัดๆว่าปากบอกจะคว่ำบาตรแต่พอเขาเอาเงินมาล่อก็รับเฉยเลย นี่คือแผนซ้อนแผนที่ลึกซึ้งมากครับ
แต่ถ้าโมเดลเอาเงินอายัดมาจ่ายค่าสมาชิกทำได้จริง แบบนี้กัมพูชาจะสามารถขอเข้าร่วม Board of Peace เหมือนรัสเซียได้ไหมคะ
ต้องบอกแบบนี้ครับว่ากรณีของปูตินเนี่ยมันคือเงินของรัฐที่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศ รัฐเป็นเจ้าของรัฐเลยมีสิทธิ์เสนอว่าจะเอาไปทำอะไร แต่กรณีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาหรือพวกจีนเทาที่ไปสิงสถิตอยู่แถวนั้นเนี่ยเงินที่ถูกอายัดมันคือเงินที่ได้จากการกระทำความผิดครับมันเป็นเงินสกปรกเป็นของกลางในคดีอาญารัฐบาลกัมพูชาจะไปบอกว่าเป็นเจ้าของเงินพวกนั้นไม่ได้ขืนไปรับว่าเป็นเจ้าของก็เท่ากับยอมรับว่าเป็นโจรนะสิครับดังนั้นกัมพูชาไม่มีสิทธิ์จะไปสั่งให้อเมริกาหรือใครเอาเงินพวกนั้นมาจ่ายค่าสมาชิก Board of Peace ได้หรอกครับอีกอย่างไทยเราเองที่เป็นผู้เสียหายหลักถ้ามีเงินยึดได้จริงๆมันต้องคืนให้คนไทยเราครับไม่ใช่เอาไปให้ผู้นำเขาไปซื้อตั๋วแบบนั้นยอมไม่ได้เด็ดขาด
แหมนึกว่าจะเอาเงินบาปไปชุบตัวได้ง่าย ๆ แล้วนะคะเนี่ย
แล้วการที่ปูตินเสนอใช้เงินอายัดมาบริจาคเนี่ยครับถือเป็นการแก้เกมที่เหนือชั้นที่สุดที่ทำให้สหรัฐตกที่นั่งลำบากเพราะถ้ารับเงินก็เท่ากับยอมตามใจปูตินถ้าไม่รับก็ดูเหมือนขัดขวางสันติภาพปูตินสร้างสถานการณ์ที่ทำให้สหรัฐเสียเปรียบทั้งขึ้นทั้งล่องถ้ารับเงินทรัมป์จะได้งบประมาณได้หน้าว่าดึงรัสเซียมาได้แต่จะเสียหลักการเสียความน่าเชื่อถือในสายตาพันธมิตรและดูเหมือนยอมอ่อนข้อให้ปูติน
ถ้าไม่รับล่ะคะ
ถ้าไม่รับปูตินก็จะป่าวประกาศไปทั่วโลกว่าดูสิรัสเซียอยากช่วยสันติภาพอยากช่วยกาซาแต่อเมริกาใจแคบกีดกันไม่ให้เราช่วยกลายเป็นว่าอเมริกาเป็นตัวร้ายขัดขวางการช่วยเหลือมนุษย์ไปอีกไม่ว่าจะออกหน้าไหนรัสเซียก็ได้คะแนนทางการเมืองไปเต็มๆครับนี่คือหมากที่วางมาอย่างดีแล้วถ้าถามว่าทรัมป์จะกล้ารับข้อเสนอนี้ไหมบอกเลยครับว่าถ้าเป็นประธานาธิบดีคนอื่นผมคาดว่าไม่กล้าแน่นอนครับแต่พอเป็นโดนัลด์ทรัมป์ชายผู้มากับความคาดเดาไม่ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
อ่า
คือทรัมป์มองโลกในแบบการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ถ้าแกมองว่าการรับเงินนี้จะทำให้ Board of Peace ของแกดูยิ่งใหญ่มีเงินทุนหนาและแกสามารถคุยโวได้ว่าฉันจัดการปูตินได้แกอาจจะยอมเสี่ยงรับครับโดยอาจจะเลี่ยงบาลีว่านี่ไม่ใช่การยกเลิกคว่ำบาตรแต่เป็นการบริหารจัดการสินทรัพย์เพื่อสันติภาพอะไรก็ว่าไปซึ่งผลลัพธ์ก็คือใช่ครับมันคือการช่วยฟอกขาวให้ปูตินชัดๆทำให้ปูตินกลับมายืนในเวทีโลกได้แบบหล่อๆโดยไม่ต้องถอนทหารออกจากยูเครนแม้แต่คนเดียว
แล้วถ้าเงินก้อนนี้ถูกนำไปใช้ฟื้นฟูยูเครนจริง รัฐบาลยูเครนจะยอมรับเงินที่มาจากปูตินหรอคะ
โอ้โห นี่คือยาขมเคลือบน้ำตาลสำหรับยูเครนเลยครับ เซเลนสกี้คงอยู่ในภาวะที่อึดอัดที่สุดในชีวิตครับ เงินก็อยากได้ เพราะประเทศพังยับเยินขนาดนั้น ต้องการเงินฟื้นฟูมหาศาล แต่ถ้ารับเงินก้อนนี้ มันก็เหมือนกับยอมรับเศษเงินจากคนที่มาเผาบ้านเรา แถมยังต้องขอบคุณเขาอีกต่างหาก ยูเครนน่าจะมองว่านี่คือเงินเปื้อนเลือดและการโฆษณาชวนเชื่อแน่นอนครับ แต่ถ้าทรัมป์บีบว่าจะเอาไหม ถ้าไม่เอาก็ไม่มีเงินอื่นให้ ยูเครนอาจจะไม่มีทางเลือก ต้องจำใจรับครับ มันคือโศกนาฏกรรมของผู้ถูกกระทำที่ไม่มีอำนาจต่อรองนั่นเอง
น่าสงสารยูเครนจริง ๆ ค่ะ
ส่วนกฎบัตรของ Board of Peace ระบุให้สมาชิกถาวรจ่าย หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ การที่ปูตินขอใช้เงินอายัดจ่ายแทนเงินสด ถือว่าเป็นการลักไก่ครับ ปกติเขาต้องเอาเงินสดมาวาง ไม่ใช่เอาใบเสร็จหนี้สินมาวาง แต่ถ้ามองในมุมยุทธศาสตร์มันคืออัจฉริยะเพราะปูตินเปลี่ยนสถานะของเงินที่ตายแล้วให้กลายเป็นชิปแลกเปลี่ยนที่มีมูลค่าสูงลิ่ว เขาไม่ได้ควักเนื้อตัวเองเพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียว แต่กลับได้สิทธิ์เข้าเป็นสมาชิกถาวรที่มีศักดิ์ศรีเท่ากับคนที่จ่ายเงินสด
ยอมใจจริง ๆ ค่ะ
แล้วการที่ปูตินอ้างถึงความสัมพันธ์พิเศษกับปาเลสไตน์ในการบริจาคเงิน การดึงประเด็นกาซาเข้ามาเกี่ยวข้อง คือความตั้งใจที่จะเบี่ยงเบนความสนใจจากสงครามยูเครน และดึงพันธมิตรในตะวันออกกลางมาเข้าพวก นี่คือการยิงปืนนัดเดียวได้นกทั้งฝูง การที่ปูตินบอกว่าจะเอาเงินไปช่วยกาซา มันทำให้เขาดูเป็นพระเอกในสายตาโลกมุสลิมและกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่กำลังโกรธแค้นอิสราเอลและสหรัฐ ปูตินกำลังบอกว่าเห็นไหมรัสเซียแคร์พวกคุณนะ รัสเซียพร้อมช่วยนะ ซึ่งมันช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากสิ่งที่รัสเซียทำโหดร้ายในยูเครนได้ชะงัดทำให้คนลืมๆเรื่องยูเครนไปชั่วขณะ แล้วหันมาสรรเสริญปูตินในเรื่องกาซาแทนและยังเป็นการดึงพวกอาหรับมาเป็นพวกเพื่อคานอำนาจกับตะวันตกในระยะยาวด้วยครับ
สุดท้ายถ้าสหรัฐยอมตามข้อเสนอนี้ จะกลายเป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ที่อันตรายให้ผู้นำประเทศอื่นๆไหมคะ
โอ้โห อันตรายสุดๆ ครับ ถ้าเคสนี้ผ่าน ต่อไปนี้ระบบการเงินโลกจะปั่นป่วนทันทีครับ เพราะทุกประเทศจะมองว่า เฮ้ย การอายัดเงินไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่หว่า เดี๋ยวก็เอามาต่อรองได้ หรือผู้นำเผด็จการที่ไหนโดนยึดเงิน ก็จะจับพลเมืองประเทศอื่นเป็นตัวประกัน แล้วบอกว่าเอาเงินฉันคืนมาสิ แล้วฉันจะปล่อยคน หรือเอาเงินที่ยึดไปมาจ่ายค่าไถ่สิ มันจะทำให้มาตรการคว่ำบาตรทางการเงินของสหรัฐหมดความขลังไปเลยครับ และดอลลาร์สหรัฐจะสูญเสียความน่าเชื่อถือ เพราะกลายเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมืองแบบโจ่งแจ้งเกินไป ใครๆก็ไม่อยากถือเงินดอลลาร์อีกต่อไปแล้วครับเพราะกลัวโดนจับเป็นตัวประกันแบบนี้แหละครับ นี่คือความเสี่ยงที่ทรัมป์ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีที่สุดครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ